สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมเฮาได้เบิ่งพันธุกรรมนะครับอยู่ที่วิวัฒน์ฟาร์มแล้วนะครับ เซเว่น ดับเบิลยู สำหรับคลิปนี้นะครับผมหลายท่านเบิ่งคลิปที่แล้วนะครับยังค้างคาใจอยู่ว่าตกลงเปิดราคาเท่าไหร่แต่ละตัวมีตัวที่ชอบอยู่ในใจกับหลายตัวแล้วเมื่อนี้นะครับเตรียมโทรศัพท์ไว้เลยนะครับพี่น้องเมมเบอร์ไว้เลยนะครับชอบตัวใดฝ่าวโทรเลยนะครับผมผมบอกได้ว่าราคานี้นะครับผมเป็นมือนี้เป็นมือเปิดฟาร์มนะครับราคานี้ผมมีอีกแล้วนะครับพี่น้องเอาแบบถูกใจผู้อยากเลี้ยงอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นจะหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดราคาให้ เอฟ ซี ที่ติดตามในเพจลูกข้าวเหนียวเสียอีสานแล้วก็ทั้ง YouTube นะครับ วันนี้ที่วิวัฒน์ฟาร์มนะครับจะเปิดราคานะครับพี่เนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะพูดราคาทุกตัวเลยนะพี่เนาะ
ครับผม
ถ้าสนใจมีราคานะครับมีตัวเลขกลมๆนะครับให้ได้ ฟังกันนะครับถูกใจรีบโทรแล้วนะครับเลือดร้อยราคาเกรดลูกผสมเลยนะครับพี่น้องนะครับราคาเท่ากับลูกผสมเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับคู่แรกนะครับผมตัวนี้เป็นลูกสาวของ
Rudolph แปดห้าหนึ่ง
Rudolph แปดห้าหนึ่งนะครับผมที่เกิดจากแม่สายไหนนะครับ
ครับผม วะ แม่ วาย แซด ครับ
แม่ วาย แซด นะครับผมเป็นพ่อพันธุ์ชื่ออะไรนะครับพ่อเขา
อ่า ซี พี เจ็ดขีดสองครับ
อ่า ซี พี เจ็ดขีดสองนะครับอ่านะครับเกิดจาก
สองครับ
อ่าแม่นะครับพ่อพันธุ์ ซี พี เจ็ดขีดสองนะครับตัวลูกของเขาเป็น Rudolph แปดห้าหนึ่งนะครับ
ห้าหนึ่งครับผม
ตัวนี้เปิดจองหย่านมนะครับอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับพี่
สองแสนครับ
สองแสนถ้วนนะครับผมอ่ะราคาหย่านมสองแสนถ้วนนะครับตัวนี้
ครับผม
อ่าตัวแรกนะครับผมอันนี้ใครดูคลิปแล้วก็จดนะครับไว้ตัวแรกนะครับเป็นลูกของ Rudolph แปดห้าหนึ่ง
ครับผม
นะครับเกิดจากแม่ วาย แซด นะครับสองแสนถ้วนเปิดหย่านมเพศเมียนะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้ก็เป็นลูกของ Rudolph เหมือนกันนะครับเป็นลูกของ Rudolph เหมือนกัน
ครับเป็นแม่นำเข้า
นะครับ ตัวนี้เป็นแม่นำเข้าแม่เขาเป็น
เป็นลูกของ ซีทีจูด
จูดสี่ทับสิบสี่นะครับ
ใช่ครับ
ลูกสาวก็เป็นลูกของ Rudolph แปดห้าหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าดูในคลิปที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ใครที่ยังเห็นตัวไม่ชัดเท่าไหร่ก็ดูคลิปที่แล้วก็ได้อีก นะครับใครที่ติดตามมาจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่าตัวนี้ นะครับ หูดูข้อขาครับ ทูขาหน้าขาหลังมาเต็มเลยนะครับตัวนี้เปิดจองเท่าไหร่นะครับ
สามแสนครับ
สามแสนนะครับตัวนี้สามแสนนะครับ นะครับเกิดจากจูดสี่ทับสิบสี่บวก Rudolph แปดห้าหนึ่งนะครับดูท้าย แน่นปึกนะครับตัวนี้ สวยครับตัวนี้ นะครับเลือดร้อยแนะนำชมตัวจริงอ่ะจะดีที่สุดนะครับผมดูให้ดูเป็นคร่าวๆไปก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ยานมกี่เดือนนะครับจับยานม
หกหกเดือนครับ
หกเดือนจับยานมนะครับหกเดือนจับยานม นะครับ
อันนี้จดใบ เอ บี บี เอ ให้เรียบร้อยครับ
อ่านะครับผมจดใบนอกให้เรียบร้อย
ครับผม
นะครับตัวนี้ ราคาที่สุดคุ้มแน่นอนนะครับสามแสนนะครับ เอาต่อไปนะครับกลุ่มนี้จะเป็นวัวเล็กนอนอยู่ทั้งหมดเลยนะครับเอานะครับเรามาพูดแต่ละตัวเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูแต่ละตัวเลยดีกว่า
ครับ
อ่ากลุ่มวัวเล็กนะครับเดี๋ยวเรามาดู กันนะครับ สาวน้อยตัวนี้เป็นลูกของ
รีคิวสี่สามห้า
นะครับ อ่านะครับผม Rescue สี่สามห้านะครับ Rescue สี่สามห้านะครับตัวนี้ นี่ครับ Rescue สี่สามห้า แม่เขาเป็น Smoking กันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับ Rescue สี่สามห้า
ใช่ครับ ครับผม
สาวน้อยตัวนี้นะครับหน้าแม่เขาเป็น วัวนำเข้านะครับผมเป็น อ่านะครับ Smoking กันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับตัวนี้
ครับผม
กี่วันแล้วครับเนี่ยอายุ
อันนี้เกิดวันที่ สิบสี่ พฤศจิกาครับได้ยี่สิบวัน
สิบสี่พฤศจิกา นะครับเปิดจองหย่านมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
สามแสนเช่นกันครับ
สามแสนเช่นกันนะครับผมเทียบกับตัวที่สองตัวนี้ก็จะได้เรื่องความยาวนะครับแล้วก็พันธุกรรมของเขาก็จะเป็น Smoking กันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับชอบ นะครับสาวน้อยตัวนั้นนะครับผมหรือตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับราคาเท่ากันนะครับมาดูพัฒนาการเรื่อยๆก็ได้ครับมาจองก่อนก็ได้แต่ตัวนี้ได้ดูครับช่วงไหล่ยกกว้างนะครับ ลำตัวยาวนะครับตัวนี้ Rescue Intension สี่สามห้า นะครับผม นะครับแม่เป็นสาย Smoking กันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับ น่าสนใจนะครับพันธุกรรมอย่างนี้รีบเก็บเลยนะครับเกรดประกวดแน่นอนนะครับราคานี้หาไม่ได้แล้วแน่นอนนะครับผมก็ไปมาหลายฟาร์มนะครับ นะครับเกรดนี้เด็ดแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูต่อนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับตัวนี้เป็น ลูกสาวของพ่อไหนนะครับ
ตัวนี้เป็นลูก Rudolph แปดห้าหนึ่งครับ
Rudolph แปดห้าหนึ่งเหมือนกันสำหรับคู่นี้นะครับผม มีเจ้าของแล้วเนาะนะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็น
ครับผม
ลูกสาว Rudolph แปดห้าหนึ่งนะครับแม่เป็นสาย เจ เอส Look นะครับ เจ เอส Look นะครับสองร้อยทับหนึ่งนะครับตัวนี้ติดจองไปแล้ว สองแสน เท่าไหร่นะครับ
สองแสนห้าหมื่นบาทครับ
สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับติดจองไปแล้วสาวน้อยตัวนี้นะครับผม นะครับติดจองไปแล้วนะครับต่อไปนะครับแม่เทาวัวแดงนะครับลูกสาว Rudolph เหมือนกันเนาะ
ครับผมใช่ครับ
ลูกสาว Rudolph เหมือนกันนะครับแม่เป็นอ่า วาย โอ นะครับ วาย โอ สายไหนนะครับแม่เขา
เป็นสายโลฟอร์ดครับ
อ่ารอฟอร์ดนะครับแม่เป็นรอฟอร์ดนะครับกับลูกสาวนะครับ พี่ไปจิ้มลูกสาวออกมาหน่อยครับ สาว Rudolph แปดห้าหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้นะครับ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับติดจองเปิดจองไว้
แสนห้าครับ
หนึ่งแสนกับอีก ห้าหมื่น บาทครับตัวนี้นะครับตัวตั้งคอ
ครับผม
นะครับลายนะครับผมตัวนั้นนะครับเป็น Rudolph แปดห้าหนึ่งนะครับบวกรอฟอร์ดนะครับ หนึ่งแสนกับอีก ห้าหมื่น บาทนะครับราคาจองหย่านมนะครับราคาจองหย่านมอยากให้พี่เขาไล่มาให้ดูนะครับ
ครับผม
อ่าตัวนี้ โครงสร้างดีครับ ใหญ่หนานะครับ อ่าต่อไปนะครับผมตัวนี้เป็นวัวนำเข้าอุ้มท้อง นะครับเป็นลูกของอาบาเช่ห้าทับสิบห้า นะครับ กับ แม่สายไหนนะครับ
ชาปาเรียวหนึ่งหกแปดครับ
ชาพาเลียวหนึ่งหกแปดนะครับผมแม่เขาเป็นชาพาเลียวหนึ่งหกแปดส่วนพ่อเป็น นะครับ
อาปาเช่ห้าทับหนึ่งห้า
อาบาเช่ห้าทับสิบห้า
ครับผม
นะครับอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้ <laughs> กะว่าจะเก็บไว้พัฒนาพันธุกรรมต่อ
อ่าตัวนี้เก็บไปเนาะ
ครับผม
อ่าตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับผมตัวนี้เป็นอ่าวัวเอาไว้ต่อยอดพันธุกรรมในฟาร์มนะครับตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับอันนี้ก็คือเป็นแม่บีฟมาสเตอร์แม่เขาก็ อ่าเป็นตัวอุ้มท้องมาเป็นบีฟร้อยติดจองไปแล้ว
ครับผม ครับผม
นะครับถ้าไม่ติดคงเสร็จบ่าวาทีนะครับเราไม่สนใจนะครับอยากเลี้ยงบีฟพอดีนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นวัวเทานะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีส่งมอบครับวัวเทาตัวนี้ นะครับวัวเทาตัวนี้นะครับติดจองเพิ่งติดจองไปเมื่อนาทีที่แล้วนะครับผม อ่าก่อน จะถ่ายคลิปนะครับติดจองไปแล้วแม่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำส่งมอบนะครับ อ่าตัวนี้ท้องพ่อไหนนะครับ
ตัวนี้ท้องอ่า Rudolph แปดห้าหนึ่งครับ
ลูดอฟแปดห้าหนึ่งนะครับ เขาเป็นลูกสาวของอาร์คิเทคโต
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์นะครับท้องที่สามนะพี่เนาะ
ครับผม ท้องที่สามครับ
ท้องที่สามนะครับผมโอ้โหโบ๊ทเต็มใบครับตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบมีนะครับท้องสี่เดือนกว่า เอาตัวไปนะครับตัวนี้แบรนด์ไรโอ
ครับผม
นะครับตัวนี้เป็นสายพันธุกรรมไหนนะครับ
เป็นลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งครับ
อ่าลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งท้องกับพ่อ
อ่าลูฟัตตองสาม
ลูฟัตตองสามนะครับกี่เดือนแล้วพี่ในท้อง
สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่เปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้ที่สามสิบห้าครับ
อ่าสามแสนกับอีกห้าหมื่นบาท
ครับผมสามแสนห้าหมื่นบาท
นะครับเป็นวัวสาวท้องแรกนะครับตัวนี้ วัวสาวท้องแรกนะครับตัวนี้ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมีนะพี่เนาะ
น่าจะใกล้เคียงเลยครับ
อ่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ไม่ถึงก็ใกล้เคียงครับหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบวกสาวท้องแรกนะครับท้องกับลูฟัตตองสาม
ครับผม ครับผม
แยกเพศ
แยกเพศครับ
แยกเพศนะครับตัวนี้ สามแสนห้าราคาเรียกไว้นะครับยังต่อรองได้อีกนะครับผมตัวนี้ทุกตัวทุกตัวที่นี่เป็นราคาเรียกราคาไว้ทุกตัวต่อรองได้นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็มาชมตัวจริงได้ที่อ่านะครับอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ อ่าต่อไปนะครับตัวนี้เป็นแม่สายพันธุกรรมไหนนะครับ
อ่าพ่อเขาเป็นวอลันเทียสองสี่สี่
อ่าวอลเทียสองสี่สี่ท้องกับ
ครับเม อ่า Rudolph แปดห้าหนึ่งครับ
ท้องกับลูดอฟแปดห้าหนึ่งแยกเพศ
แยกเพศ ครับผม
นะครับผมตัวนี้กี่เดือนแล้วพี่ในท้อง
สี่เดือนเหมือนกันครับ
สี่เดือนเหมือนกันนะครับเนาะ ราคาอยู่เท่าไหร่ครับพี่จอง
สองแสนห้าครับ
สองแสนห้าตัวนี้คือได้ทั้งแม่ทั้งลูกในท้องไปเลยนะครับผมอันนี้สุดคุ้มครับหาไม่ได้อีกแล้วนะครับผมอ่าวัวเล็กก็สองแสนนะครับอันนี้แม่ท้องนะครับก็สองแสนเหมือนกันนะครับ
ครับผม
เอาไปลุ้นเอาติดท้องแยกเพศ
ครับผม
นะครับผมตรวจท้องเรียบร้อย นะครับกับพ่อไหนนะครับ
อ่า Rudolph แปดห้าหนึ่งครับ
Rudolph แปดห้าหนึ่งแยกเพศนะครับตัวนี้เป็นท้องที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้
ท้องที่สามครับ
ท้องที่สามนะครับตัวนี้นะครับโหราคานี้แบบสุดๆเลยครับนะครับราคานี้หาไม่ได้นะครับผมบอกตรงเลยนะครับวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับมาเป็นราคาเปิดให้พี่น้องเราได้ชมกันนะครับเอาตัวไปนะครับผมเป็นแบรนด์ อ่าตัวนี้น่าจะเป็น
เป็น โมริโน่ครับ
โมเรโนนะครับเป็นโมเรโนเป็นลูกสาวพ่อไหนครับ
เอ่อพัดโกแปดหนึ่งสองครับ
อ่าพัสโกแปดหนึ่งสองนะครับตัวนี้เป็นวัวสาว นะครับเป็นวัวนำเข้าเนาะ
วัวนำเข้าครับ
วัวนำเข้า อ่านะครับค่าตัวมีไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ว่าจะเก็บไว้พัฒนา
อ่าเก็บไว้พัฒนานะครับก็เป็นวัวสาวที่นำเข้ามาเพื่อต่อยอดพันธุกรรมนะครับตัวเป็นวัวสาวตัวนี้ยังไม่มีราคานะครับตัวนี้เป็นวัวนำเข้านะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูวัวท้องอีกสองตัวนะครับแล้วก็
ครับผม วัวเด็กอีกสี่ตัว
มีแม่อุ้มบุญนะครับแล้วก็มีวัวสาวอีกสี่ตัว
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปดูราคาถือว่าเด็ดแน่นอนนะครับใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้นะครับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็อยู่ในช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานเราที่กำลังหาวัวไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเบิ้งนะครับเด็ดๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เบิ้งคลิปแล้วนะครับผมอยากจะได้เลือดลอยไปเลี้ยงนะครับคลิปนี้ถือบอกว่าสุดยอดแล้วก็เป็นคลิปที่อ่านะครับราคานี่บอกเลยว่าหายากครับพี่น้องนะครับที่จะมี คนมาเปิดและเลือดลอยราคานี่นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันนะครับทางส่วนน้ำผุนมีอีกครับงัวสาวอีกสี่โตแล้วก็แม่ท้องนะครับผมเดี๋ยวมาดูวัวท้องนะครับผมสำหรับคนที่สนใจวัวท้อง นะครับตัวนี้เป็นแม่อุ้มบุญนะครับตอนนี้เขาอุ้มท้องอยู่กับพ่อไหนนะครับ
อ่า ซี ที หนึ่งทับเจ็ดครับ
ซี ที หนึ่งทับเจ็ดนะครับผมเป็นสายพ่อนะครับสายแม่เป็น
ลีน่า
ลีน่า
ครับเก้าศูนย์หนึ่ง
นะครับผม เก้าศูนย์หนึ่งนะครับลีน่าสายวินนะครับสายวินเนาะลีน่า
อ่าลีน่าเป็นลูกของเอจีตองหนึ่ง
อ่าลีน่าเป็นลูกของ เอ จี ตองหนึ่งนะครับ
ครับแม่แม่เขาเป็นลูกวินเชสเตอร์ครับ
อ่าโอเคครับผม นะครับตอนนี้ท้องกับ ซี ที
หนึ่งทับเจ็ด
อ่าหนึ่งทับเจ็ดนะครับตัวนี้เป็นแม่อุ้มท้องอุ้มบุญนะครับก็คือเราตัวอ่อนที่อ่าอ่าไข่ของลีน่านะครับผสมกับอ่านะครับน้ำเชื้อของ ซี ที หนึ่งทับเจ็ดนะครับฝากในท้องเขาสี่เดือนกว่า นะครับตัวนี้เก็บไว้หรือเปิดราคา
ตัวนี้เก็บไว้ดูดูหน้าหน้าตาลูกนิดนึง
อ่าดูหน้าลูกนิดนิดนึงนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับผมเอาเก็บไว้ดูลูกของเขานะครับใครสนใจลูก
ครับผม
ซี ที หนึ่งทับเจ็ดก็เอาไว้คลอดแล้วค่อยมาจอง นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ เอานะครับต่อไปกลุ่มนี้ก็จะเป็นวัวเอาไว้เลี้ยงไว้อุ้มท้องเนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเราไปดูวัวท้องมี
วัวท้องมีสองตัวครับ
สองตัว นะครับพี่เอา ขึ้นให้ดูหน่อยครับ ตัวนี้เป็นท้องสาวเนาะ
อันนี้เป็นท้องสองครับ
ท้องที่สองนะครับตัวนี้ท้องกับ
ท้องกับล็อกกี้เมื่อสามเก้าหนึ่งครับ
ล็อกกี้อัลเมอร์นะครับตัวนี้เป็นเลือดร้อยสายพันธุกรรมไหนนะครับ
อ่าเป็นลูกของนิคอนห้าร้อยครับ
อ่านิกอนห้าร้อยนะครับท้องกับล็อกกี้อัลเมอร์กี่เดือนแล้วครับ
ท้องอยู่เจ็ดเดือนกว่าแล้วครับ
เจ็ดเดือนกว่าจะคลอดแล้วนะครับใครไม่อยากเลี้ยงนานนะครับเดี๋ยวพี่เขาเปิดราคาให้ฟังนะครับลุกหน่อยลุกเร็ว ลุกหน่อยเร็ว เอานะครับ เดี๋ยวให้ลูกโชว์ให้ดูนะครับโอ้โหใหญ่ครับตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบมีนะครับส่วนสูง เอาท้องกับล็อกกี้อัลเมอร์นะครับเจ็ดเดือนแล้วพี่เนาะ
เจ็ดเดือนกว่าครับ
เจ็ดเดือนกว่าๆแล้วนะครับดึงเดินหน้าให้หน่อยพี่นะครับเดี๋ยวให้พี่ดึงเดินหน้าให้ดูสักหน่อยนะครับ เอาอยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะพี่ตัวนี้
สามแสนสามแสนบาทครับ
สามแสนถ้วนๆนะครับผมได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับตัวนี้ใส่แยกเพศนะครับ เอาล็อกกี้อัลเมอร์นะพี่เนาะ
ใช่ครับล็อกกี้เมอร์สามเก้าหนึ่ง
อ่าแยกเพศเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับอ่าตัวต่อไปนะครับตัวนี้เป็นลูกของวินเชสเตอร์
วินเชสเตอร์ครับ
ท้องกับล็อกกี้อัลเมอร์เป็นท้องที่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ ท้องที่สี่ครับ
ตัวนี้ท้องที่สี่นะครับผม กี่เดือนแล้วพี่ในท้อง
ท้องตัวนี้ท้องอยู่หกเดือนครับหกเดือนกว่า
หกเดือนแล้วหกเดือนกว่าๆนะครับเปิดเท่าไหร่นะพี่
ครับ ครับผม สามแสนเช่นกันครับ
อันนี้ก็สามแสนเหมือนกันนะครับผมอันนี้ยกสองไปก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากได้เลือดร้อยไปเลี้ยงนะครับแล้วก็เป็นติดท้องแยกเพศ
ครับผม
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ตัวเมียแน่นอนนะครับใครสนใจก็ นะครับติดต่อพี่เข้ามาได้นะครับเบอร์โทรที่อยู่ผมขึ้นให้มาชมตัวจริงก่อนก็ได้นะครับผมผมขึ้นที่อยู่ให้นะครับกลุ่มนี้ก็ อันนี้เป็นวัวที่จะเอามาพัฒนาต่อนะครับกลุ่มนี้จะเป็น ลูกทูบดอร์นะครับลูกสโมกกิ้งกันนะครับผมตัวนี้ลูกสโมกกิ้งกันเป็นวัวนำเข้านะครับเอาอีก สี่สาวนะครับ นะครับ อ่ะพี่เอากลุ่มนี้ขึ้นให้ดูหน่อยครับ อ่ะนะครับตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อไหนนะครับ
Rudolph แปดห้าหนึ่งครับ
อ่าลูกสาว Rudolph แปดห้าหนึ่งครับตัวนี้อ่า ลูกสาว Rudolph แปดห้าหนึ่งนะครับ กี่เดือนแล้วนะครับอายุพี่ดึงเดินหน้ามานิดนึงครับพี่อ่า
สิบ มาสิบสี่สิบห้าเดือนครับสิบห้าเดือน
อ่าสิบสิบสี่ถึงสิบห้าเดือนนะครับรูดอฟแปดห้าหนึ่งนะครับตัวนี้
ครับผม ครับผม
แม่เขาเป็นสายไหนนะครับ
แม่เขาเป็น ลูกวินเชสเตอร์ครับที่เปิดไปสามแสนท้องอยู่เมื่อกี้
อ่า อ่าแม่เป็นวิชเชสเตอร์นะครับที่เปิดสามแสนเมื่อกี้นะครับที่ท้องเอ่อล็อกกี้อัลเมอร์
ครับผม
นะครับตัวนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับพี่
สองแสนบาทครับ
สองแสนนะครับผมตัวนี้สองแสนถ้วนนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับบัวสาวนะครับตัวต่อไปตัวนี้เป็นลูกสาวของ
ซี ที จูดครับสี่ทับหนึ่งสี่
อ่าสี่ทับหนึ่งสี่แม่เขาเป็นสายไหนนะครับ
แม่เขาเป็นแบรนด์ วาย โอ เป็น
อ่า
ครับผมเป็น
แม่เป็น
ลอฟอร์ด
อ่าเป็นลอฟอร์ดนะครับแม่เป็นวัวเทานะครับลอฟอร์ด
ครับผม ครับผม
แม่เป็นวัวเทานะครับตัวนี้เป็นลูกของจูดสี่ทับสิบสี่
ครับผม
อายุกี่เดือนนะครับพี่
อายุสิบหกสิบเจ็ดเดือนครับสิบหกกว่าสิบเจ็ดเดือน
อ่าสิบหกถึงสิบเจ็ดเดือนราคาอยู่เท่าไหร่นะครับ
ครับผม สองแสนห้าครับ
สองแสนห้านะครับผมสองแสนห้านะครับอ่ะสองตัวสุดท้ายนะครับผม
ราคาพิเศษเลยครับ
อ่าราคาพิเศษครับสองตัวสุดท้ายนะครับอ่าเดี๋ยวให้พี่เขาอ่าดึงออกมาให้ดูนะครับดึงแต่ละตัวเอาตัวแดงก่อนนะครับตัวแดงเป็นลูกสาวของ
เอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งครับ
เอ็กซเรย์ แปดสองห้าทับหนึ่งนะครับ
ครับผม
แม่เขาเป็น
แม่เขาเป็นลูกนิคอนห้าร้อยครับ
อ่าแม่เป็นนิคอนห้าร้อยนะครับแม่เป็นนิคอนห้าร้อย ตอนนี้กี่เดือนแล้วครับพี่
อ่าเก้าเดือนครับ
อ่าตอนนี้เก้าเดือนแล้วนะครับตอนนี้เก้าเดือนแล้วนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะครับอ่าดึง ให้ดูหน่อยนะครับผมอ่าส่วนสูงตอนนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบทั้งคู่นะครับผม ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเรื่องส่วนสูง นะครับ อยู่ที่ราคาเท่าไหร่นะครับตัวตัวตัวแดง
อ่า ตัวแดงเปิดราคาพิเศษในวันเปิดตัวฟาร์มเลยครับอ่าแสนห้าครับ
หนึ่งแสนกับอีก ห้าหมื่น บาทนะครับผม
ครับผม
เอานะครับตัวนี้นะครับเป็นลูกของพ่อไหนนะครับ
เอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งครับ
X แปด สอง ห้าทับหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูตัวเทาครับพี่ทีนี้ เดี๋ยวพี่เขาตัวเทามาดูอันนี้ทีเด็ดเลยครับตัวเทา นะครับเป็นลูกสาวของ
อ่ารูดอฟไอ้ล็อกกี้เมอร์สามเก้าหนึ่งครับ
ล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่ง
ครับผม
นะครับ กับแม่แบรนด์ไหนนะครับ
แมนวีทีแปดครับ
อ่าทีแปด
ของท่านประธานต้อม
นะครับผม
ครับผม แม่ก็เป็นลูกอาร์คิเทคโตเก้าสองศูนย์
แม่เป็น Architecto เก้าสองศูนย์นะครับ Architecto เก้าสองศูนย์ นะครับดึงมาทางนี้พี่อ่านะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาดึงออกมาให้ดูตัวชัดๆนะครับ รอบๆตัวนะครับ เดินหน่อยลูกเร็วเดินหน่อยลูกเร็ว นะครับ ต้องจิ้มตูดสักหน่อยนะครับ อ่ากลัวกล้องแล้ว <laughs> ลูกสาวของ นะครับผมล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งนะครับผมกับแม่อาร์คิเทคโตนะครับสองเก้าศูนย์
เก้าสองศูนย์
ไอ้เก้าสองศูนย์นะครับขออภัยนะครับ
ครับผม
เอานะครับกี่เดือนแล้วครับพี่นี่
เก้าเดือนเช่นกันครับ
เก้าเดือนเช่นกันนะครับตัวนี้ ราคาเปิดฟาร์มวันแรกนะครับผมเอาราคาให้เกษตรกรอยากได้พันธุกรรมดีๆไปเลี้ยงเท่าไหร่นะครับพี่
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับผมโทรมาก่อนได้ก่อนนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนพันธุกรรมระดับนี้ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้เลือดร้อยหนึ่งแสนสองหมื่นบาทราคาเรียกไว้ยังไม่ได้ต่อรองนะครับ เป็นวัวเทานะครับเกิดจากแม่ นะครับวัวเทานะครับกับล็อกกี้อัลเมอร์สามเก้าหนึ่งนะครับโทรมาเบอร์ไหนนะครับพี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับปักหมุดมาชมตัวจริงตัวจริงของวัวได้ที่
ครับผม
เซเว่น ดับเบิลยู นะครับที่อยู่คือ
วิวัฒน์ฟาร์ม ตำบลโนนสูง
ตำบลโนนสูง
อำเภอโนนสูง
อำเภอโนนสูง
จังหวัดนครราชสีมาครับ
จังหวัดนครราชสีมานะครับผมชื่อฟาร์ม
วิวัฒน์ฟาร์มครับ
วิวัฒน์ฟาร์มนะครับปักหมุดมาได้ครับนะครับมาชมตัวจริงก่อนก็ได้นะครับวัวทุกตัวที่นี่ราคานี้บอกว่าเลยหายากนะครับอเมริกันมันพันธุ์แท้นะครับผม อันนี้วัวเทานะครับผมชอบตัวนี้อ่ะเด็ดนะครับผมราคานี้โทรก่อนได้ก่อนแน่นอนนะครับผม add ไลน์มาได้ชมตัวจริงก่อนก็ได้นะครับผมถ้า add ไลน์มาขอชมตัวจริงเปิดกล้องนี่เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่ง
สองห้าเก้าหกครับ
สอง ห้าเก้าหก นะครับผมอ่ะ
ครับผม
add ไลน์มาชมตัวจริงได้ วันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากๆนะครับผมนะครับผม
ครับผม
เซเว่น ดับเบิลยู นะครับเรามาเปิดราคาหน้าคอก วันนี้ก็เลิกดีนะครับ เปิดฟาร์มก็มีวัวดีๆแบ่งให้เกษตรกรเรานะครับ ราคานี้ถือว่าเป็นราคาพิเศษ ผมบอกเลยว่าทีเด็ดหายากแน่นอนนะครับ เกรดนี้ใครสนใจผ่านมาแถวโนนสูงก็ฝากไว้นะครับ มาเยี่ยมมาชมนะครับผม แล้วก็จะมี ไอ วี เอฟ ออกมาเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ตัวอ่อนเราก็มีแบ่งนะครับผมราคาไม่ถึงสองนะครับแสนกว่าๆนะครับเอาเอาหมื่นกว่าๆพูดผิดนะครับหมื่นกว่าๆนะครับผมราคาตัวอ่อนหมื่นกว่าๆเองนะครับผมอ่าหลักๆเป็นพ่อไหนบ้างครับที่เราทำกับไข่
มีครับ หมื่นกว่ากว่า อ่าถ้าหากว่าเป็น อ่าแม่ดอนเนอร์สีแดงจะใช้กับสติงเรย์สิบทับศูนย์
ครับผม
ครับอ่าเป็นแม่เทาเป็นแบรนด์ วี แปด จะใช้กับ V วี แปด สามแปดศูนย์ทับหกครับ
ครับผมอ่านี่ครับเด็ดๆพันธุกรรมนี้บอกเลยยากนะครับ ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับ ผมยังไม่รวมค่าอ่าทำทำท้องเนาะ
ค่าหมอครับผม
แล้วก็แม่อุ้มบุญนะครับอันนั้นก็ดีลเองกับหมอนะครับผมเรามีไข่ให้ก็สนใจก็ทักมาได้นะครับ
ครับผม ครับผม
ผมกับทีมงานของวิวัฒน์ฟาร์มนะครับกับพี่ก้อยนะครับ เซเว่น ดับเบิลยู นะครับสำหรับวันนี้ลูกข้าวเหนียวสายอีสานก็ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ผมที่ให้เกียรติเรามาเป็นสื่อกลางนะครับ มาเยี่ยมชมในวันเปิดฟาร์ม แล้วก็ได้มาเปิดราคานะครับวัวอเมริกันมันพันธุ์แท้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีส่งมอบนะครับ ผมวันนี้ก็ผมก็นะครับโดนตกไปหนึ่งตัวนะครับ ทีมงานลูกข้าวเหนียวสายอีสานนะครับ จองไปหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือแม่อุ้มท้องนะครับวัวเทานะครับ ผมอุ้มท้องกับ Rudolph แปดห้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าตัวไหนที่ช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานเราจองไปนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันครับผมนี่ก็เป็นพิธีส่งมอบนะครับ ผมวันนี้นะครับบ้าวลูกข้าวเหนียวมาหอดคอกนะครับ ผมเพิ่นก็เลยถ่ายคลิปนะครับก็เลยคุยกันว่ามาเห็นพันธุกรรมดีๆนะครับของที่วิวัฒน์ฟาร์มอยากจะได้พันธุกรรมดีๆนะครับ ไปเก็บไปที่ลูกข้าวเหนียวฟาร์มนะครับ ก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมเดิมก็เป็นของแบรนด์ ที แปด นะครับของ
ทีแปดลูกเซียนฟาร์ม
ต้อม
อ่าลูกเซียนฟาร์มนะครับผม
เจ้าของอยู่นี่เลย
อ่านะครับผม
ประธานกลุ่มเมืองย่า
อ่าวันนี้พี่ต้อมก็มานะครับ ผมเจ้าของ ที แปด นะครับ ผมเจ้าของวัวเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับก็ติดท้องอยู่กับ Rudolph แปดห้าหนึ่งนะครับ อันนี้บ่าวลูกข้าวเหนียวก็ติดจองไปในอ่าสองกว่าๆนะครับผมอ่าสองแสนกว่าๆนะครับก็จบกันที่สองแสนกว่าๆนะครับเอาไป อ่าต่อยอดพันธุกรรมที่ลูกข้าวเหนียวฟาร์มยังไงก็ฝากติดตามนะครับ วันนี้ก็ส่งมอบกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับทีมงานของวิวัฒน์ฟาร์มนะครับเซเว่น ดับเบิลยู นะครับที่นะครับแบ่งพันธุกรรมดีๆนะครับแล้วก็พี่ต้อมวันนี้ก็มาเป็นเกียรติด้วยนะครับมาเป็นพยานด้วยเจ้าของวัวเดิมก็คือแบรนด์ ที แปด นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นลูกของ Architecto เก้าสองศูนย์ นะครับติดท้องกับ Rudolph แปดห้าหนึ่ง
ต้องต้อง
แยกเพศ
ต้องให้เจ้าของเขาพูดว่าจุดเด่นเป็นยังไงนะให้พี่ต้อมพูด
นะครับ อ่า
พี่เออพี่ต้อมพี่
นะครับผม
ขออยากขออยากขออยาก
ต้อมช่วยหน่อย
อ่ะพี่ต้นเล่าของจุดเด่นวัวตัวนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
ขออยากขออยาก ขออยากครับ
ครับสวัสดีครับผมธีรพัฒน์สื่อกลางนะครับเป็นประธานกลุ่มเมืองย่าแล้วก็เจ้าของฟาร์มทีแปดลูกเซียนฟาร์มสำหรับวัวตัวนี้ที่ผม breed มานะครับ เขาเป็นวัวสายเทาที่ pigment จัดมากนะครับแล้วน้ำนมดีผสมติดง่ายเป็นลูกอาคิโต้เก้าสองศูนย์นะครับ
ครับผม
การเลี้ยงลูกการคลอดง่ายนะครับเลี้ยงง่ายนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์ต่อยอดได้ได้ดีนะครับแล้วราคา ขนาดนี้นะครับราคาขนาดนี้ถือว่าเป็นราคาที่ที่ให้กันจริงๆนะครับ
ครับผม
ให้ให้น้องไปต่อยอดจริงๆก็ยินดีกับเจ้าของใหม่แล้วก็ผู้ขายด้วยครับ นะครับ
ครับผมอ่ะเลิกงามยามดีครับวันนี้ก็ถือว่าเอาเลิกเอาชัย
อ้าวคนซื้อคนขายอ่า
นะครับวันนี้ อ่า อันนี้ก็จับมือนะครับผมอ่านะครับต่อไปก็ฝากติดตามนะครับผมจะย้ายไปอยู่ที่ลูกข้าวเหนียวฟาร์มที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับกับบ่าวลูกข้าวเหนียวนะครับกับทีมงานลูกข้าวเหนียวฟาร์มเราวันนี้มาทั้งร่วมงานเปิดฟาร์มนะครับมารีวิวฟาร์มในวัวแล้วก็มีวัวในฟาร์มเยอะแยะให้ชมนะครับแล้วก็ได้วัวกลับบ้านไปด้วยนะครับก็ถือว่าคุ้มครับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานนะครับวิวัฒน์ฟาร์มมากๆนะครับผมแล้วก็นะครับผมพี่ๆทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานนะครับผมอยู่ด้านท้ายนี่ครับหลายท่านก็อยากจะรู้จักนะครับเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวท่านหน่อยนะครับอาจารย์อาจารย์แนะนำตัว
อ่า
สวัสดีครับผม
ท่านหน่อยครับ
เอ็ม ที ฟาร์มเพชรชิงยืนนะครับ
ครับผม
นะครับวันนี้มาร่วมงานนะครับของฟาร์มวิวัฒน์ วิวัฒน์ฟาร์มนะครับ นะครับฟาร์มนี้ก็เป็นฟาร์มน้องใหม่นะครับยังไงก็ฝาก น้องๆเขาด้วยนะครับ งัวพันธุกรรมเขาเป็นงัวที่ดีนะครับเป็นงัวใบเพชรนอกนะครับหลายๆตัวนะครับ
ครับผม
ราคาก็จับต้องได้นะครับใครว่างก็แวะเข้ามาชมนะครับ และยินดีกับลูกข้าวเหนียวฟาร์มนะครับ
แต่ก่อนไม่ใส่คุ้มไม่ง่าย
กับ วิวัฒน์ฟาร์มนะครับ
จูงหูได้
ที่ได้ตกลงซื้อขายกันได้นะครับ
คุ้มนี่
ครับผม
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมฝากถึงอาจารย์มงคลนิดนึงคิดถึงอาจารย์มากเลยครับ
ครับผม <laughs>
อาจารย์มงคลเนี่ยเป็นเหมือนพี่ชายผมเลยครับตอนนี้ผมกำลัง อยากจะเป็นลูกเขยอาจารย์อยู่ <laughs> ผมกำลังจะจีบไวโอเลตของอาจารย์อยู่นะครับ
ครับผม
อาจารย์สามกิโลให้ผมไหม
อ๋อถ้าไวโอเลตนะครับก็ขอทำออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะครับ ถ้าอยากได้ อ่าไวโอเลตนะครับ แสนห้าครับ
อืม
เหรียญครับ
อืม
เสหน้าหมื่นเหรียญเดี๋ยวผมไปบวกก่อนนะอาจารย์
อ่าแสนห้าหมื่นเหรียญนะครับผม
ไปบวก
แสนห้า
ไวโอเลต ทุกคนได้ยินชัดเจนแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือเราคุยกันออกสื่อนะครับผมอาจารย์แกบอกว่าเดี๋ยวขอทำออเดอร์ก่อนนะครับผมถ้าอยากจะมาต่อที่เซเว่น ดับเบิลยู จริงๆนะครับเจ้าไวโอเลตนะครับผมคงได้มีโอกาสได้มาชมตัวจริงแล้วก็มาประจำอยู่ที่ เซเว่น ดับเบิลยู ฟาร์มนะครับผมของอาจารย์นะครับแกก็ เป็นถือว่าเป็นอีกวัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่ในวงการเรารู้จักดีนะครับเนาะเจ้าไวโอเลตนะครับลูกสาวของอาจารย์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับวันนี้การส่งมอบก็ นะครับผ่านไปด้วยดีนะครับเราได้วัวดีไปที่ฟาร์มก็ถือว่านะครับได้เป็นเกียรตินะครับได้ของดีนะครับผมจากที่ เซเว่น ดับเบิลยู ไปต่อยอดพันธุกรรมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทีมงานมากๆนะครับผมขอบคุณพี่ก้อยมากนะครับผมสวัสดีคร
ครับนะครับ
ขอบคุณครับ ขอับคุณครับ
บ